เจริญในธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็ธรรมะยามเช้าตามเคย เนาะ <coughs> ก็ ต่อจาก คลิปที่นำธรรมะไปประกอบ ในอาชีพการงานและศึกษา <coughs> ธรรม เพื่อให้เราเนี่ย มีศีลมีธรรมกันหน่อย เพื่อจะ เป็นกุศล เพื่อนำส่งของเรา ไปในภพหน้า แม้ว่าจะเป็น <coughs> ภพไหนๆก็ตาม ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังจะมีความหวังมีความเจริญขึ้นไป ได้อีก <coughs> เพราะเหตุว่าเรา ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนธรรม แท้ของพระศาสดาของเรา จริงๆนะ มันก็เลย ไม่ เจริญงอกงาม ในชีวิตของเราที่ เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพนี้ และ หลายภพชาติ ที่ผ่านมา เราก็ยังไม่ได้ทำให้มากให้ยิ่ง เราก็เลยตก ไม่มีบุญไม่มีกุศล ที่จะนำพาเราไป ในครั้งหน้า ก็ได้เกิดมาใน เป็นคนที่ อยู่ เกิดอยู่ในชนบท เป็นคนจัณฑาล ถ้าพูดเรื่องจริงในทุกวันนี้ก็ เกิดอยู่ในเมืองในนาก็ตามก็เป็นคนจัณฑาลเหมือน ก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะเหตุว่าเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ มันก็เลยมาเป็นอย่างนี้ มัน มีพระสูตรอยู่ที่พระศาสดาตรัสเอาไว้ว่า ทำบุญน้อย ตั้งแต่ภพชาติก่อน มีพระสูตรอยู่ว่า เรา ทานนิดหน่อยศีลนิดหน่อย ทานพอประมาณศีลพอประมาณ ให้ทาน อย่างยิ่ง รักษาศีลอย่างยิ่ง ให้ยิ่งนะ มันก็เป็นตามลำดับขึ้นไป ถ้าบุคคลใดทำไปแล้ว ก็จะได้ รับผลเป็นสุข ในภพชาติต่อไป ทำน้อย ก็ได้น้อยสุขน้อยหรือได้เป็นเทวดาก็เป็นเทวดาชั้นเลว ถ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็เป็นส่วนชั่วของมนุษย์เนี่ยพวกทำ ทานนิดหน่อยศีลนิดหน่อยอย่างนี้ ทานพอประมาณศีลพอประมาณถ้าหากได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้อง เป็นมนุษย์ที่ ดีหน่อย อย่างเงี้ย อันนี้เราควรจะศึกษาเอาไว้เพื่อ ผลข้างหน้า ของเรา ที่จะเกิดอีกในภพต่อไป ถ้าเราไม่สร้างเอาไว้ตอนนี้ เราก็ ไม่มีที่พึ่ง เป็นคนจัณฑาลไม่มีทรัพย์สินเงินทองเหมือนเดิม อันนี้เราควรจะ ทำเอาไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ยังไม่ได้สายที่ผู้ได้ยินได้ฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตาม ก็คงจะ ได้สุขไป เรื่อยๆตลอดกาลและนาน ข้างหน้า บุญที่ทำแล้ว ย่อม ให้ผลในข้างหน้านั่นแหละ ข้างหน้าก็วันพรุ่งนี้แหละข้างหน้า ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นที่พึ่งได้เลย บุญนะถ้าทำ ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญภาวนาก็เป็นบุญน่าจะทำเอาอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นที่พึ่งของเรา ไม่พึ่งบุญจะไปพึ่งอะไรอ่ะ พึ่งบาปมันก็พาไปนรกพึ่งบุญมันก็ไปสุคติ พึ่งบาปมันก็ไปทุกขติ เราควรพากันคิดและตรึกตรอง ข่มจิตข่มใจของตัวเองทำหน่อย รักษาศีลหน่อย ผลก็จะได้รับใน ข้างหน้า เหมือนพระศาสดาบัญญัติเอาไว้ บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในการครั้งหน้าได้แล ท่านตรัสเอาไว้ไม่มีผิดหรอก ทำไปเถอะ ชักชวนให้พวกเราทำบุญ มองไปดูตัวเองหน่อยว่าเราแต่ละวันเนี่ย เราไม่ได้ทำบุญ เป็นส่วนมากเราทำบุญเป็นส่วนน้อย เพราะเราไม่รู้ เพราะเรามีอวิชชาครอบงำจิต ก็เลยไม่รู้ว่าการกระทำของเราทุกวันนี้มันเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ให้ผลนะ เราก็ยังไม่ทราบเลย ไม่รู้แม้กระทั่งว่าเรา ทำไปมันเป็นบาป ไม่รู้เลยว่ามันเป็นบาป มันก็เลย ได้รับผล ตามนั้นตามเจตนาที่ทำ จะว่าไม่ได้ เจตนาทำไม่ใช่มันได้เจตนาทำทำแล้วก็ต้องย่อมได้รับผล มันก็เลยได้เกิดมาเป็นอย่างนี้ มีอยู่ พระศาสดาก็ตรัสเอาไว้หมด เกี่ยวกับคนเราทุกวันนี้ ในอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามในปัจจุบันก็ตาม ตรงที่พระศาสดาบัญญัติไว้หมดเลย พวกเรา ที่เกิดมาในโลกนี้ ถ้าไม่ทำเอาตอนนี้จะไปทำเอาตอนไหน ถ้าไม่ทำเอาตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะไปทำเอาตอนไหนคิดดูซิว่าไปทำเอาตอนไหน นี่แหละ เราไม่รู้ เรามัวแต่ประมาทอยู่ นะ ประมาทกันทั้งโลกเลยคนนะ ไม่รู้เลยว่าเราทำบาปหรือทำบุญ ตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้ตัวเอง ไม่ได้เข้าไปรู้ตัวเองเหมือนพระศาสดารู้ ไปรู้ในสิ่งที่ ตัวเองไม่รู้ ไปรู้อะไรอะสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อะ ไปรู้ไอ้ที่ไปทำอันนี้ทำไอ้นั้นทำอย่างนู้นทำอย่างนี้มันดีอย่างเงี้ยไปรู้ไปทำอย่างเงี้ยรู้แล้วก็ทำ ไม่รู้หรอกว่ามันทำผิด ไปรู้ในสิ่งที่ตนเองยังไม่รู้ เพราะเราทำเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะไปตรงไหนมันจะให้ผลตรงไหนแบบไหนอย่างไรเราไม่รู้เลย นั่นแหละพระศาสดา ก็บอกว่าไปรู้ในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ นะ น่าจะเข้าไปรู้ ในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ เข้าไปศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้ศึกษาหาความรู้ ไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือนะ ธรรมะของพระศาสดาไม่เกี่ยวกับหนังสือเลยเกี่ยวกับจิตใจเราอย่างเดียว เกี่ยวกับกายวาจาใจเราเท่านั้น อันนี้แหละ ธรรมะชั้นลึกมันลึกจนเรามองไม่เห็นตัวเราเอง มองไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองกระทำกรรมใดอะ ไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้ได้หรอกนอกจากพระศาสดา เข้าไปรู้แล้วก็แจกแจงบัญญัติออกมา ทุก กระเบียดนิ้วทุกตาราง ทุกตารางอะไรอะตารางของจิตแวบไปแต่ละทีแต่ละทีแต่ละอย่าง แต่ละครั้ง จิตมันแวบไปมันไปไหน มันไปทำอะไร มันไปตึกตองทำตามอะไร นั่นแหละ เรามารู้แต่หยาบๆพื้นๆในโลก เราไม่รู้ลึก ในการทำงานของกายเราเอง ธาตุสี่ของเราเนี่ย ดินน้ำไฟลมเนี่ย เกาะกันเป็นตนเป็นตัวขึ้นมา มีอวิญญาณเข้าไปอิงอาศัยอยู่ ก็รู้ ถ้ากันรู้แค่นั้นน่ะ ลึกลงไปกว่านี้ไม่รู้ ไปรู้สิ่งอื่น สิ่งควรที่จะรู้ก็คือคนหรือสัตว์เกิดมาแล้วเนี่ย สัตว์เกิดมาแล้วในโลกรู้อะไรก่อน พระศาสดาถามว่ารู้อะไรก่อน หรือให้รู้อะไรก่อน ทีนี้ก็เลย <coughs> เข้าใจแล้วทีนี้ถ้าเข้าไปดู แล้วศึกษา รู้อริยสัจสี่ พอดีโยมเข้ามา ก็ หยุดก่อน